บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ สานพลังสร้างรายได้ให้ชุมชน ประชาชนมีความสุข คือเป้าหมายหลักของคณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐที่ยังคงเดินหน้า ขับเคลื่อนชุมชน มุ่งมั่นสร้างรากฐานที่มั่นคง เพื่อก่อให้เกิดความยั่งยืน ผ่านโครงการที่ลดการเหลื่อมล้ำ เน้นพัฒนาคุณภาพคน และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยให้เกิดความเข้มแข็งของเศรษฐกิจในระดับฐานราก ด้วยกระบวนการพัฒนาแบบบูรณาการเพื่อให้สามารถลงมือปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และแม่นยำจากการประสานความร่วมมือของทุกภาคส่วน บริษัทประชารัฐรักสามัคคี วิสาหกิจเพื่อสังคมประเทศไทยจำกัด ได้ร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย เพื่อนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน เข้าร่วมจัดแสดงและจำหน่าย ในงานมหกรรมบ้านและสวนแฟร์ สองพันสิบหก ณ Challenger Hall ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Arena เมืองทองธานี โดยได้มีการนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด อาทิผลิตภัณฑ์จากตาลโตนดของจังหวัดเพชรบุรี ลองกอง ผลไม้จากสามจังหวัดชายแดนใต้ กลุ่มผ้าทอโบราณ จังหวัดชัยนาท ผ้าภูอัคนี จังหวัดบุรีรัมย์ และยังมีผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาดั้งเดิม จากจังหวัดสงขลา จังหวัดชุมพร จังหวัดสระแก้ว จังหวัดแพร่ และจังหวัดน่าน มาให้ประชาชนได้เลือกซื้ออีกมากมาย ไทยเบฟร่วมขับเคลื่อนชุมชนให้อยู่ดีกินดี มีความสุข สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน